ใช่ไหม เนี่ย
พอแล้ว
เฮ้ย
ลุงเขาจะขุดไอ้นี่บอกว่าเดี๋ยวเขาขุดเองเขาเป็นลูกชาวสวน
ทำนาได้ไหม
เอ้ยเขาทำได้ไอ้ตรงเนี้ยเขาจะทำนาเป็นปีอยู่แล้วแต่ที่เนี่ยเขาจะทำปีละครั้ง
มันต้องใส่ปุ๋ยก่อนเนาะ
ใส่ฟางก่อน
แล้วปูไว้ก้นหลุม
ที่ไหนเอ้ยมันก็น้ำออกพุ่นละเนาะบ่เฮ็ด
แต่จะลงทุนทำให้ห้องน้ำใหม่แล้วก็ไปดูห้องน้ำข้างในไม่ดีใช่ไหม คือมันโอเคแต่ว่า ทรงไม่สวย
พอแล้วลุง
ไม่สวย งานไม่สวย
ใส่
ทำให้มันสวยกว่านี้มันจะต้องติดกระเบื้องต้องให้ทันไอ้นั่นเนี่ยลุง
เอาใส่มาเอาดินโปะ
ฟางมะพร้าว
เอาร่วมกันปลูกแล้ว
ไม่นั่นเหรอ
อะไร
ไม่ติดไม่นั่นไปหรอไม่ต่ำไปหรอไอ้ไม่ลึกไม่ลึก
ไม่
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เป็นไรใส่เลยใส่เลย
ไม่ตื้น
มันตื้นไปเปล่า
ไม่ตื้นไม่ตื้น
พอดีเอาท่วมลูกอ่ะท่วมลูกพอดี
ผมมันเลย
เอาปุ๋ยใส่ด้วย
ได้แล้ว
ไปช่วย
คนกันมาดิลุงจะใส่
แล้วนี่
เยอะได้ไง
ได้
มาหนึ่งมาแล้ว เออเหนื่อยป่ะลุง
เหนื่อย ขอบแล้ว ใส่มาเข้าไป
อ้าวหนึ่ง นี่ขุดตรงนู้นมาอ่ะไป
ไป
ไป
ได้ดูมาเดินดูความ เจริญเติบโต ปีหน้า
ต้องเหยียบมันป่ะ
ไม่ต้อง
อุ้ย
มันเป็นชาวสวน ลุงดำได้วัดระหว่างต้นหรือเปล่า
นู่นไปนู่นเลยนู่นเลยดูกลางวางต้นนั่นนะ
ลุงอยู่ก่อนที่เขาฉีด
อ้าวพอแล้ว
มันเหนียวต้นดูกำพร้าว
เอาปุ๋ยใส่เปล่าเมื่อกี้
ใส่แล้วใส่ล่างใส่บน
กลัวมันไอ้นั่นน่ะสิกลัวมันร้อนไปอะเด็
ต้นนึงแล้วบ่ ขี้งัวไม่ร้อนเหมือนขี้ไก่จะมาให้มา ขี้ไก่มันร้อนมันทีแล้วเอาไปตัด
มันเอ็นหรือเปล่าเนี่ยต้นน่ะ
สองต้นนี่สองต้นแล้วก็ เอานี่
พี่ก้อยจับถ้ากลัวเอ็นจับ
แต่ที่กล้วยนี่ก็ได้เถอะห้างพดที่เอาพวกเรา นี่นะต้นนึงนะนี่นะ
หลุมนี่เปล่า กลางนี่เปล่า
เออแต่ท่านทางละก่อนหุ่นต้นนึง
นั่นแหละ โอ้ร้อนมากๆเลย
เอาขึ้นต้นนึงพอแล้วขี้กล้วยเนาะ
ร้อน
ลุงไปไหนอ่ะ
นี่ไง ขุดด้วย
ลุงขุดดิ ลุงเอาน้ำมันนี้ก่อนมาล้างก่อน
ลงรดน้ำตรงนี้ก่อนเลยให้มันแฉะก่อน
อุ้ย
มันได้ขุดง่าย
แฉะมันจะขุดยากอะดิ
หืม
แฉะมันขุดยาก
ตอนนี้นะคะ
เนนแอร์กำลัง
มาดู
ตอนนี้เนนแอร์กำลังปลูก
อาจารย์ลุงดำใช้งานพี่บัตรหนักมาก
เนนแอร์กำลังปลูก
อ้าว
มะพร้าว
เราดำเราบอกคุณเราดำวันนี้
เนนแอร์ปลูกมะพร้าวนะตอนนี้